โยโยโยซึ่งวันนี้พี่ก็อยู่กันในเกม Kuroko's Basket Showdown ซึ่งนี่น่าเป็นครั้งแรกแล้วที่พี่เล่นเกมแนวเนี้ยลงช่องมันเป็นเกมแนวเออ แนว Blue Lock ปะเขาเรียกแนว Blue Lock พี่ไม่รู้ชื่อแนวเหมือนกันนะ มันแบบโมเดลเดียวกับพวก Blue Lock แล้วก็พวก Untitled Boxing Game นะ ซึ่งเนี่ย ยู ไอ แทบจะเหมือนกันเลยนะ แต่ว่า แนวฟุตบอลอะไรเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางของพี่นะ เพราะว่าพี่เนี่ยถนัดบาสเกตบอลมากกว่า คือที่ใต้เนี่ยเขาเรียกพี่ว่าเลบอนเจมส์ภาคใต้นะ
Oh, bro, we won because of you, man. Damn. I got something that's gonna make you feel better, dog. <laughs> Feast your eyes on this.
ตอนนี้นะเมื่อก่อนนะพี่แบบว่า dunk แบบเสาแบบสามฟุตแบบ easy easy อ่ะใครบล็อกพี่แบบว่าแขนหักหมดอ่ะไอ้เหี้ยกูตึงขนาดนั้นอ่ะน้องๆคิดเอาแล้วกัน ซึ่งถ้าน้องๆเนี่ยก็อยากจะตึงเหมือนพี่เนี่ยก็สามารถไปกด game pass หรือว่า เติม Robux กันได้ที่ KAWIP Shop ร้านมีบริการรับเติม Robux แท้แบบ ไอ ดี Pass มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ กด game pass ทุก map แต่ต้องมี gift game pass นะจ๊ะ หรือถ้าเกิดไม่มีในเว็บเนี่ยก็สามารถทักไปทางเพจได้เลยนะจ๊ะสุดหล่อที่ KAWIP Shop โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนั้นน้องๆไอ้เหี้ยมันต้องสุ่มก่อนสิวะ แหมการพนันมันอยู่ในจิตใจ ยังไงพี่ก็ได้ legend อยู่แล้ว อย่าลืมนะครับกฎของการพนันมันจะไม่เป็นการพนันถ้าเรารู้ว่าเราชนะ โอ้เชี่ยไม่ได้ไอ้สัตว์ไม่หยุดที่ legend ทำครัวแล้วเดี๋ยวกูชกแม่ง แต่จริงๆคือพี่เล่นสีฟ้าก็ได้นะพี่เป็นผู้เล่นพรสวรรค์อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยสีฟ้าสีทอง สีม่วง กูเล่นได้หมดอ่ะ แต่ว่าสุ่มเจ็ดครั้งเนี่ยไอ้เหี้ยมันยังไม่ออกสีม่วงให้กูหน่อยอะ สีม่วงก็ได้เอ้ยสีม่วงพอเราไม่โลภมากนะน้องๆซึ่งเออสุ่มอันนี้ด้วย เขาเรียก ออร่า มาเฮ้ยโอ้โหเทียบหยุดกูคิดว่าได้สีทองแล้วไอ้ที่ ไอ้เหี้ยเอาสีม่วงก็ได้ เนี่ย โอ้โหมา ไม่เป็นไรพี่ได้พลังความเร็วมายังไงพี่ก็เสร็จเร็วอยู่แล้ว รุ่นใหญ่ โอ้ยพี่จะเป็นเซนเตอร์ไม่เป็นไร มาโอ้ย easy easy เดี๋ยวพี่ชูสามแต้มแตก ครึ่งสนาม ดูไว้น้องๆแต่ก่อนอื่นเลยมึงโดน steal แน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งลำแม่งลำวง อ๋ออ๋อกูได้ ส่งไปเพื่อนรับไป เฮ้ยเพื่อนเดินนำไปแล้วพี่อย่าลำเยอะน้อง Let's go ไปไงพี่ assist เอง พี่ assist เองไอ้น้องเฮ้ยธรรมดาที่ไหน แหมเมื่อกี้แบบพี่อ่านขาแล้วพี่กดไปปุ๊บพี่ส่งเลย พี่ลงมาถูกเปลี่ยนมาจากตัวสำรองอะ ไอ้น้อง เทคนิคอะไรกันนี่ ในบ้านมาทำแบบนั้นด้วย <laughs> ไม่จะจำได้เลย เออ หุ้ยสามแต้ม อ่าไหนสามแต้มฮะไอ้สัสไม่เห็นยิงมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะส่งให้เพื่อนหรือเปล่าจะส่งให้เพื่อนหรือเปล่า บล็อกขนาดนี้ไอ้เหี้ย <laughs> มันจะบล็อกคุยอะไรไอ้เหี้ยขนาดนี้สุด ไหนจะถึงตากูโชว์วะ
彼は本当に怪物だ。
โอ้ย เขาเป็นปีศาจจริง
奇跡の時代のエース、
นี่มันคือเอสของ generation เอ๊ะ
青森
generation นี้ เอ้ย มันเรียกอะไรนะ พี่จำชื่อไม่ได้ละ ฮึบฮึบ
はいつものにばいの
กระดูกกูหักไปแล้ว อ้าว เฮ้ยสามแต้มเขาโอ้โหยิงห่างขนาดนั้นสามแต้มยังเข้า แม่งบ้าไปแล้วไอ้ชาย อะไรเพื่อน ไม่ทำอะไรนี่ แก๊งหัวล้านนะสัตว์ แม่งแก๊งพระ แก๊งพระเล่นบาส อ้าว อยู่ส่งให้ฝ่ายฝ่ายเลยเชเฮ้ยปุ๊บเฮ้ยนี่ไง เอาเอาดิเอาดิ อู้สู้สู้หัก รับไปอ้าวกูส่งแบบนี้ ส่งแบบนี้เอ้ารับรับดิฮึบ ไปขาหักเลย เพื่อนได้เชี่ยกูเล่นเหมือนกูเป็นเซนเตอร์น้อง แต่เชี่ยอะไรแม่งยืนรอตรงนี้เลยโอเค สะดวกจริงๆนะครับ เดี๋ยวกูเข้าโซนละกูเข้ายาละ ฮึบ สุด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  ยิงเลยตรงนี้แหละ โอ้ยไอ้เหี้ยกับครึ่งสนามไอ้สัตว์โอ้ย let's go โอ้ย พี่รอ rebound ช็อตนี้ ช็อตนี้กูว่าละ เฮ้ยสปัมสปัม เอาไป let's go ไปไงพี่หักขาสองคนอะ let's go แม่งดังไปเลยจี้ แค่นี้พี่สี่ต่อสามโอ้ยดูแต้มเรานำดิน้อง โอ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว กู steal พ่า
They must have amnesia. They forgot that I'm him.
นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียมันวินกู เออ เออ มาดิ อึสอึสอึส ฮึส ฮึ อ่ะ อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรเราชนะเลสเกอร์ โอ้ยพูดสีได้สวย รอรอรอ rebound แล้วก็เฮ้ย ดูเฮ้ยไปไงพี่ดังแป้แตกอะเมื่อกี้ เฮ้ยแม่งไม่ส่งไอ้เพื่อนแม่งเลือกที่จะ เอาด้วยตัวเองดูสามแต้มเฮ้ยอย่างนี้ คือถ้าพี่อยู่อเมริกาเนี่ยพี่เข้า เอ็น บี เอ ไปละบอกตรงนะเฮ้ยเฮียแม่ง เอ็น บี เอ Roblox ไอ้สัส มาส่งมาเพื่อน โอ้ยโอ้ย ไม่ fast step อุราล่า fast step ฮึบ นี่ไง ส่งไป โอ้โหดูกล้าแบบส่งแบบพุ่ง ไอ้เหี้ย แรงแรงส่งแม่งโหดจัด ฟึบฟึบฮึบนี่ไงเอ้าเชี่ยไม่โดน เปิด buff ก่อน ปล่อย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  อ๋อมึงขาหักหมดอะตอนนี้ รอรอ เฮ้ย ฮึสโอ้โหกูโดดสูงขนาดนี้เลย ฮึบนี่ไงโอ้ยขากูหักหมดแล้วไอ้เหี้ย อืมสวยเพื่อน กูรอเลยอัพกูรอเลยอัพเผื่อพลาด นี่ไง ซุป ฮึซุปแล้วโดดเข้าไปทั้ง โอ้ย let's go let's go เอ้ยสมแล้วเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ มารอบนี้กูขอ center เอ้าราร่ามันเป็น center เนี่ย นี่มันอีโกอิสอะเฮ้ยซุยซุยซุย ไอ้เชี่ยคนไหนมันทีมกูวะไปเพื่อนไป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  เฮ้ยเฮ้ยซุย โดดเข้าไปแล้วเข้าไปใต้แป้นไอ้เหี้ย แตก กูจะหมดแล้วกูจะหมดแล้ว เออ นี่ไงแล้วก็โดดไป เอ้าเอ้าอันนั้นยังนี่ไงคุยแล้ว ฮึบ ยิงไปคมๆสามแต้ม พี่เองเนาะพี่รับจบเอง ครับพี่โล้นเขาจะ หรือเปล่า แองเพื่อนโลกยังโลกอย่างนี้นะยังไม่ส่งเมื่อกี้ อ้าวเรียบร้อยโดนแกงมาเรียบร้อย <laughs> สามต่อหนึ่ง เออเฮ้ย ทำไงทีนี้มาแล้วมาแล้ว อุราฮาร่า รับ เอา ฮึบ นี่ไงแล้วกูวิ่งเข้าไปไปแม่มแล้วกูดังเฮ้ย กูนี่แม่งแช็คเลยอะตอนเนี้ยโอ้โห ดังตึงดังตึง เฮ้ย มาแล้วอุราฮาร่า ว่ายังไงครับ วิ่งเข้าไปแล้วใครได้ก่อนกูได้ก่อน ห่วยเลย ฮึบยิงไปสามแต้ม เอ้ย ยังได้อยู่พี่ยังได้อยู่ ดูทรง ไอ เอ็ม วี พี อีกแล้ว ดูพี่ทำไอ้ที่ฝั่งเราได้สิบหกต่อศูนย์เนี่ยเจ้าบ้านเขาทำอะไรไม่ได้เลยยังบุกไปเยือนเขานะน้อง ฮึสอ้าว คุย โอ้ยโอ้ยมิน <laughs> ไปแล้ว
彼は本当に怪物だ。
โอ้ยเขาแม่งปีศาจจริงๆว่ะ
奇跡の時代のエース、
เอดของเจเนอเรชันนี้
青峰大輝。
คุณบอมเฮ้ยระวังนะ แล้วก็ ยิง เฮ้ย อ้าวฝั่งเขากลับเข้ามาแล้ว ดูทรงพี่แม่งไอ้เหี้ย เตรียมได้แหวนเลยปะอย่างนี้ อื้อยิงสามแต้ม อมคม แม่งลอยมานี้ด้วย โอ้พี่ทำไปสิบสี่แต้มยิงไปห้าลูก steal ไปอีกห้า assist อีกสองอ่ะ อือ ไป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  เข้าไปยิงจอจอยสองแต้ม เฮ้ย ไม่มีงกนะของพี่ไม่มี egoist นะที่นี่มันบาสไอ้น้อง ไม่ใช่ Blue Lock ไอ้ อืม เอ็ม วี พี พี่พร้อมรับแหวนแล้วตอนนี้ แหวนแบบ ยี่สิบยี่สิบวงอ่ะใส่นิ้วเท้าใส่นิ้วมืออ่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อเกมสุดท้ายของพี่แล้วนะน้องแต่เรามาสรุป ความรู้สึกหลังเล่นกันดีกว่า พี่บอกตรงนะครับ <laughs> แม่งเหมือน Blue Lock จอแมวไอ้เหี้ย นี่มันมีเกมบาสที่แบบ เหมือน เอ็น บี เอ ทู เค ของ Roblox อยู่ว่ะเออส่วนอันนี้แม่งเหมือนแบบ <laughs> แม่งเหมือน Blue Lock แล้วก็เปลี่ยนจากใช้เท้าใช้มือเพราะแม่งแบบมีแบบ คล้ายๆแม่งดอกเหี้ยอะไรไม่รู้อะไม่มันมีการ์ด เนี่ยอาจจะมี steal steal ก็คือ เออ เสียบของฝั่ง Blue Lock ไม่เหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนนะก็ ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรแต่ก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสัมผัสเกมบาสจริงๆมันจะมีชื่ออะไรนะจำชื่อจำชื่อไม่ได้ขอ search แป๊บ ไอ้ Basketball Legends อะไรพวกนั้นปะเออนะครับก็ไปเล่นเกมนั้นกันได้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นเอาเบียวๆเลยก็ เกมนี้ก็ได้นะครับ คุโรชื่อเขียนแล้วกูลืมชื่อแล้วมันช่างมันแล้วกันนะเนาะก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับสวัสดีผมบีกดเอ็กเคบอมบีต้องไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ